เอายัง ได้ปะ อ่ะไปเลย เป็นยังไงคะวันนี้มามาถึงวาบิซาบิมาร่วมงานคมชัดลึกอวอร์ดเนาะ
ครับผมก็ดีใจครับผมที่อ่าแฟนแฟนคลับเรายังอ่าเหนียวแน่นเหมือนเดิมเนาะยังมาให้กำลังใจกันนะครับผมก็ดีใจอีกอย่างคือได้รับเกียรติจากทางคมชัดลึกที่เชิญพวกเรามาด้วยครับผมก็ต้องขอบคุณทางคมชัดลึกมากๆนะครับผมที่ยังเชิญพวกเรามาอยู่ครับผมใช่ครับก็ขอให้มีปีอีกต่อต่อไปอีกเรื่อยๆเลยครับผมเว้ย
เออเดี๋ยว
ทะเลาะกับไมค์อีกแล้ว
พังข้าวของซะแล้ว พังข้าวของอีกแล้ว
พี่จอยต้องถามไงพี่จอยต้อง
เปล่า
ไม่ยกไม่ยก
ไม่ได้ทำ
ปิดไมค์ปิดไมค์
อ่า
โอเค
พี่บุญไม่รักกันเลยเชียนเลย
ตีกับไมค์ตลอดเลย
พี่จอยต้องถามไงน้องเลยแกล้งเลยมาต่อมาต่อ ต่อมาต่ออ่ะแล้ววันนี้มาในลุคยังไงบ้างคะ
ครับ ครับผมที่จริงเขาบอกว่าเป็นธีมแบบดวงดาวใช่ไหมเราก็เลยเออสีดำแทนท้องฟ้าตอนคืนพวกเพชรพวกเงินก็คือแทนดวงดาวครับผมใช่ฮะแต่ก็ร้อนเอาเรื่องอยู่
วันนี้ก็คือมาแบบเท่ทุกคนเลยนะ
ใช่ครับผมพาน้องๆมาออกงานใช่ครับผมก็ฝากสนับสนุนน้องๆทุกคนด้วยนะเพราะทุกคนกำลังจะมีผลงานใหม่ในปีนี้และปีหน้าด้วย
อ่า อ่ะถ้าอย่างนั้นมีอะไรยังไงบ้างขายมาเลยลูก
อ่าขายเลยมิก
ครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับจะมีซีรีส์เรื่ององศาสูงนะครับมีมิกับพี่ต่อ
ผมก็ฝากน้องๆด้วย
ฝากด้วยด้วยนะครับ
โอ้ยซีรีส์ที่ทุกคนรอคอยอ่ะ
ฮะซีรีส์อะไร
ซีรีส์ที่ทุกคนรอ
อ๋อองศาสูงใช่ไหมฮะใช่ฝากด้วยครับฝากน้องด้วยเพราะน้องตั้งใจมาก
ใกล้ใกล้ขนาด
เอ่อภายในปีนี้แหละครับจะกำลังจะเปิดกล้องแล้วครับใกล้
เดือนสาม
ภายภายในปีนี้
ๆภายในปีนี้ครับ
<laughs> อีกไม่นานอีกแปดแปดเก้าเดือนเอง
<laughs>
อ่าก็จะมีโปรเจกต์หลาย ๆ อย่างที่ยังไม่สามารถบอกได้เนาะใช่ครับผมก็ขออุบเป็นความลับก่อนแต่แน่นอนว่ามีแน่นอนครับผมก็อาจจะภายในปีนี้หรือต้นปีหน้าก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
มันไม่มีโปรเจกต์อะไรที่บอกได้อ่ะบอกได้
ก็มีองศาศูนย์แล้วก็มีโปรเจกต์แวมไพร์ของบุ๋นเองเนี่ยแหละครับผมใช่ก็ตอนนี้ใน process เรื่องการเขียนบทเนาะใช่เราอยากให้แบบออกมาดีที่สุดก็น่าจะ ปล่อยอะไรหลายอย่างออกมาประมาณปลายปีนี้ใช่ครับผม
อ่ะอยากถามพี่บุ๋มเดี่ยวด้วยได้ไหมอ่ะ
อะไรนะฮะ
ถามพี่บุ๋มเดี่ยวด้วยได้ไหม
อ๋อได้ฮะ
โอเค อ่ะพี่เสร็จแล้วเหรอ ไม่ใช่ค่ะเด็กๆอ่ะวันนี้เรามาเชียร์ใครกันบ้างไหมเออไหนๆมางานทั้งที
โอ้ยเชียร์ทุกคนครับผมเอาจริงๆเราเคยอยู่ในจุดที่แบบอ่าอยากลองขึ้นไปรับรางวัลเหมือนกันนะแต่เรารู้สึกว่าจุดเนี้ยเออเรายินดีกับคนอื่นที่ได้รับรางวัลด้วยเหมือนกันใช่ครับผมแค่นี้ก็พอแล้วอยากเห็นเด็กรุ่นใหม่แบบพัฒนาและเติบโตไปเรื่อยๆแทนเราใช่ครับ
พี่ขอที่เสียงน้องเอิร์ธนิดนึงเป็นไงบ้างซานต้าเขาไปอยู่ทางนู้นแล้วเราส่งกำลังใจอะไรยังไงบ้าง
ครับ ผมเป็นกำลังใจให้กันตลอดครับแบบทุกๆคนในค่ายทำได้แน่นอนครับเชื่อเชื่อมั่นในน้อง
ครับผม
ค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
อยากได้เดี่ยวเดี่ยว พี่ขออนุญาตวิดีโอเนาะพี่
ได้ครับ
ไอเต้ขยับ
เออเต้เต้เออเต้ไปหลบมุมไปแล้วมุมประจำ
อ่ะพี่ขออนุญาตตรงนี้นะคะ อ่ะอาร์ตขยับเข้ามาให้พี่กันหน่อย โอเคค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาให้ผมเดียวโอเคเชิญค่ะ
เปียก
เออรักแร้เปียกที่รัก ไปตรงนู้นก่อนลูกขอพี่หลุนเดียวหน่อย
อ๋อ
เปียกแล้ว
เปียกมากฉ่ำวาวมากตอนนี้
ไม่ใช่เดี๋ยวน้องพี่หลุนไม่ได้ตอบ